โยแล้วว่าซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Call of Duty Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับใน patch สองจุดห้าจุดหนึ่ง นะฮะ ใน patch ใหม่เลยนะล่าสุดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะท่านผู้ชมนะ เออ นะฮะท่านผู้ชมนะในวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัว patch ใหม่ที่เพิ่งจะปล่อยออกมานะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปอัปเดตกันด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อัปเดตใหม่มันก็แก้บั๊กส่วนน้อยนิดอะไรของมันนะท่านผู้ชมนะมันไม่ได้แก้เยอะนะครับท่านผู้ชม อืมมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ว่ามันมันเป็นยังไงนะครับ คือก่อนหน้านั้นนะผมเล่นไปแล้วรอบนึงนะท่านผู้ชมนะมันก็ยังมีบั๊กในส่วนของเอ่อการเล่นในหน้า map ใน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 โหมด Mosh Pit นะ แล้วก็มีโหมด Domination ยึดจุดมาใหม่นะท่านผู้ชมนะอืมแล้วก็โหมด Team Deathmatch นะครับปรับเปลี่ยนกราฟิกอะไรใหม่นะฮะท่านผู้ชมนะอืมประมาณนั้นนะไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมนะใน patch นี้นะฮะแต่ก็ต้องอัพนะ อืม patch ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Battle Pass เข้ามาเพิ่มนะฮะท่านผู้ชมของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เข้ามานะ patch ประมาณ สี่ร้อย กว่าเมกนะฮะท่านผู้ชมนะเออเกือบครึ่งจิกอะ มาว่ามาว่า โคตรึงเลยพี่โคตรึงอะครับพี่ มาว่ามาว่า let's go <coughs> go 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 let's move out เอาละมาละ เย้ boy ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใน patch นี้นะท่านผู้ชมอ่ะอ่ะเออเลอเออเลอแป๊บนึงงง มาแล้วว่ามาแล้วว่าคนดู เย้ easy easy bro นี่ มาแล้วว่ามาแล้วว่าคนดู โอ้ยเมื่อกี้นี่มันเด้งออกสองรอบนะคนดูนะ มันไหนบอกว่าแก้ patch ออกมาเฮ้ยแต่ภาพสวยขึ้นนะเนี่ย คนดู ภาพสวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวประตูเปิดไม่ได้ งง งงในงง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เฮ้ย ว้าว very good man ออกไปถ่ายภาพสักหน่อยคนดูถ่ายภาพชมวิวชิวๆละกัน อืมภาพแม่งสวยจัดเลยนะคนดู เออภาพดีขึ้นนะเขาปรับมารอบนี้นะครับ เออได้ว่ะได้ว่ะรอบนี้ดีขึ้นนะ คนดู เออบรูใช้ได้ใช้ได้ มามีลูกซองแล้วนะตอนนี้ใส่กระสุนก่อนละกันอันนี้พี่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะครับท่านผู้ชมนะอืมวิธีต่อเมาส์คีย์บอร์ดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับแต่มือถือ gaming phone พี่มันแบบว่ามันมันอันนี้อยู่แล้วนะคนดูมันมันแบบว่าอ่ามีปุ่มมาให้อยู่แล้วนะปุ่มต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะ นี่แบบเราไม่ต้องไปอะไรมากนะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมผมจะเพิ่มปุ่มให้ดูเลยนะครับ อืมผมจะเป็นปุ่ม T แล้วกันในการเปิดประตู เอ่อแป๊บนึงนะปิดก่อนโอเคสวย เปิดประตูจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โกตรึงโกตรึง แต่ก็ต่อได้นะโทรศัพท์เครื่องอื่นนะครับต่อแบบพี่ก็ได้นะครับแบบใช้เอ่อ เมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวทิ้งคลิปไว้ให้น้องวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับมันง่ายนะครับ ในการใช้งานนะ เฮ้ย อันนี้ลงแบบโซโล่นะคนดู เล่นคนเดียวตึงๆไม่มีพักไม่มีพวก เอาว่ะเอาว่ะ ไป อ๋อ เมาส์หล่อนเมาส์หล่อนหล่อนนิดหน่อยหล่อนเอ้ย นี่เดี๋ยวเจอตอเจอตอลูกกระสุนติดไฟแม่งมายิงกันข้างล่างเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ยโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่มันวิ่งใส่อย่างนั้นนะเอาคนดูเอาเกม เฮ้ย แม่งบั๊กเหรอวะคนดู บั๊กเหรอ เนี่ยทำไมถือปืนเนี่ยทำไมไม่ใส่ เอ้าไหนบอกว่าอัปเดตแล้วแม่งจะดีขึ้นวะแม่งเน่ากว่าเดิมอีกแค่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเลย โอเคเมื่อกี้นี้ปืนแม่งใส่ใส่จัดเลยไป ไปดีกว่าเฮ้ยมีรถอยู่ด้วยแต่ไม่เอาไม่ขับแล้วกันโอ้เก้าร้อยเมตรขับเลยดีกว่าคนดูนะขับดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตคุณ ไป ตรงอย่างเดียวครับคนดู แน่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  ตืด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 วู้ฮู้ เฮ้ยเจอคนเจอคนจอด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  จอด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 ลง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  สวยครับพี่ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้นี่ มันเห็นแวบแวบ นั่นไงนั่นไง นี่เด็ครับ นี่เด็ครับ ซับซับโดดซับโดด เฮ้ย เฮ้ยโดนมาไล่ต้อนคนดู ภาพสวยขึ้นนะเนี่ยแพทเนี่ยคนดูบอกเลย เอาว่ะ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน มันต้องอย่างงี้ใช่ไหมมีหลายมีมีคนมาบ่นพี่นะเออเล่นอะไรก็ไม่รู้มัวแต่ยืนบ่นถ่ายลงถ่ายรูปไปประมาณอ้าวเมื่อดูทำขี้อะไรล่ะ <laughs> ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับคนดูนะผมจะบอกให้นะครับแล้วว่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าคนอื่นเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวปัญญาอ่อนไหล <laughs> กูด่าก่อนบอกก่อนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ชอบอะไรอย่าไปว่าใครนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเรานะอืมแค่นั้นแหละ แต่นี่คนดูแม่งมาด่าผมไงเพราะนั้นผมเริ่มเดือดร้อนเลยเลยด่าคืนไอ้ควาย ไอ้ <laughs> พวกคนดูโง่ๆไปไกลตีน ถ่ายรูปสักหน่อย ไปดูกันเรื่องของมึง Let's go ไปลุย ไอ้คนดูดีๆผมมันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ ไม่ใช่มีแต่ว่ามันชอบมีแต่พวกไอ้พวกปัญญาอ่อนอ่ะมันมันมาดูแล้วก็ด่า ไร้สาระนะครับพวกนี้ ทำไม่ได้เท่าผมแล้วก็ด่า เออพวกนี้มันพวกขี้แพ้นะครับพวก loser นะครับ แบบเห็นใครคนอื่นเขาเก่งกว่าดีกว่าหรือว่าแบบขัดหูขัดตาอย่างเงี้ยก็เอาแต่ด่าเขาแหละพวกนี้บ้านมีปมนะครับมันถูกเลี้ยงดูมาไงไม่รู้ตอนเด็กเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ปล่อยเขาไปนะครับเดี๋ยวเขาเขาก็ไปโดนคนอื่นกระทืบตายเองไงไปด่าเขาบ่อยๆ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเด็กเด็กดีๆหรือว่าคนดูดีๆของผมผมผมจะรักษาไว้นะทุกคนนะผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะแต่คอมเมนต์ไหนไม่ดีคอมเมนต์ไหนแบบมาโจมตีโดยเฉพาะมาปลุกปั่นอะไรอย่างเงี้ยทำแบบเดิมอีกแล้วคลิปแบบเดิมอ่ะมันแปลกอะไรเราก็เราทำได้คลิปมันทำได้เรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะมีอะไรเข้ามาใหม่ผมก็ทำ มีอะไรน่าเล่นผมก็เล่นนะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นช่องผมอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสนะครับกับการแบบทำคอนเทนต์นะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าได้คิดที่จะมาด่าคนอย่างพี่เพราะพี่ไม่ได้ฆ่าพ่อมึงตายซะหน่อยทำไมต้องมาด่ากูด้วย ไปลุย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่แมส โอ้ยวงไกลพูดผมจะตายนี่จะตายเพราะนี่หน้ากากเริ่มร้าวแล้วนะแมสผมเริ่มเน่าแล้ว อู้ น่าจะขี่รถมาสักหน่อย ไม่น่ารอดคนดูดูทรงแล้ว เฮ้ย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 โอ้วิ่งไม่ทันวงแน่นอนเลยนะคนดูนะ อือ อือผมผมฮิวไม่ได้ฮิวตอนนี้คือร่วงแน่ๆเพราะมันฮิวไม่ได้อยู่แล้วนะครับคนดูนะมันต้องวิ่งวิ่งอย่างเดียวอีกนิดนึง ถึง airdrop ตรงนั้นผมรอดเลยสองหนึ่ง วัดกระโดดปั๊บรอด <laughs> เอาว่ะเอาว่ะรอดว่ะรอดว่ะคนดู เก็บของสักหน่อยละกัน เฮ้ยอืมจะเก็บอันนี้ เก็บมาสิครับน้อง รออะไรล่ะ ว้าวปืนโปรดมาแล้วนะปืนโปรดของฉันคือเธอใช่หรือเปล่า เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ ถ่ายรูปสักหน่อยถ่ายรูปให้เด็กน้อยด่าเล่นๆ โอ้วงไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมยังไม่เห็นขอบวงเลยนะ ตัดตีนแตกบอกเลย เฮ้ยเจอตอว่ะ เอาดิ เอาดิสวย วิ่งลูดเลยจ้าบอกเลยนาทีนี้ รอเลยกระเทยบอก เลซิโกย <coughs> โอ้หกร้อยเมตร <coughs> วิ่งอย่างเดียวก็รอดคุณดูผมเปลี่ยนพกแล้วพกวิ่งไวกว่าเดิมอีก อ่าเมื่อกี้นี่มันถือไอ้นี่นะคนดูถืออะไรนะ ไอ้ ลูกซองมันวิ่งช้านะครับกับปืนกลนะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็นพกปุ๊บมันจะวิ่งไวขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อ <laughs> กลัวตรึงกลัวตรึง เอ้ยแต่ patch ใหม่ก็มีในส่วนของ Battle Pass แล้วก็ชุดอะไรมาใหม่เต็มเลยนะคนดูนะยังไงก็ใครแบบกำลังแบบว่าเอ้ยรอจังหวะเติมดีๆก็ไปเติมได้นะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้บอย วิวโปรดของฉันคือเธอใช่หรือเปล่า พี่ก็ไม่เคย โกรธและเหงาเลย สามร้อยเมตรนะฮะ Come on man bro อันนี้ผมเล่นแบบนออ่าเล่นแบบซิงเกิลนะ เออ solo solo เออไม่ใช่ซิงเกิลเฮ้ยเจอฮอว่ะ ต้องขับฮอตึงๆนั่นแหละบอกเลย ครับ เฮ้ boy ไปต่อ ขับฮอตึงๆหน่อยละกัน เฮ้ย very good man เอาอ่ะคนดูลอยลำฮอสักหน่อยละกันนะ <laughs> ไปเลยดิจ้า ตอกสดๆเสียบสดๆเดินไหนเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงตรงลอยขึ้นหน่อยโอเคลอยขึ้นหน่อยลอยขึ้นหน่อยลอยขึ้นหน่อยเว้ยเฉียวหัว มาลงตึกนี่ละกัน เอาว่าเอาว่าพี่โคโคตรึงเฮ้ยมีคนยิงผมมาแถวนี้เลย เอ๊ะ โอ้โดดลงโดดลงก่อน ไป จะตายนะคนดูนะ ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนหลอยผมคนดู ยิงกูให้โดนละกันไอ้น้อง เดี๋ยวเจอกันฮอลอยไปไหนนะวะเฮ้ยเฮ้ยมีคนเอาฮอขึ้นแทนร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย คนเอาฮอขึ้นแทนมา เฮ้ยเอา ล่วงไหมน่ะล่วงไหมน่ะ เฮ้ยโอ้โหมันออกข้างๆโอ้แม่งเอ้ยแหละแม่งเกรียนจัดเลยแม่งเอาฮอมาหลอกผม โอ้โดนยิงเลยว่ะ <laughs> แย่อยู่แย่อยู่ติดคุกแล้วหนึ่ง มายังมีโอกาสได้ลงอยู่นะท่านผู้ชมนะ อืม เอาละพระเจ้าไม่สามารถพากชีวิตฉันไปได้นะไอ้น้อง ดูมาเลยจ้า มาว่ะ สองเล่มนี้เอามีดพอคนดู ใช้แค่มีดก็พอละ ซับซับโดดซับโดดฟันล่วง <laughs> เฮ้ยล่วงโดนฟันทีเดียวดาร์คเวเดอร์กู แม่พี่โคกแม่งตรึงเปียเลยนะเนี่ย เฮ้ยเรามาลงโซนไหนดีวะโซนเมื่อกี้ผมเห็นนี่ไอ้ คนเกรียนอยู่ตัวหนึ่งนะเพราะฉะนั้นผมจะหาทางไปแบบแหลมๆสักหน่อยนะกันนะ ไปลงตึกนั่นนะน่าจะมีของนะครับลงตึกนี่นะ เฮ้โบยมาแล้วว่ะ อ้าวติดติดเออโอ้โหดีนะไม่ตายคนดู วิวโปรดของฉันคือเธอใช่หรือเปล่า อุ้ยมีกล่องตรงนี้โอเคสวย อย่างนี้ก็โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วย ลูกซองแป๊บหนึ่งผมเปลี่ยนก่อนเลยไม่เอาเอาปืนนี้ดีกว่า สวยครับพี่เฮ้ย โอเค อันนี้ก็บึ้มบึ้มคือรือคือรือแล้วนะคนดูนะ หาฟาร์มของแถวตึกนี้ก่อนนะ โอ้มีห้องโคตรเยอะแถวเนี้ย คนเข้าไปเลย วงมาแล้ววงเริ่มเริ่มบีบเราละ เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่องอืมเก็บของสักหน่อยอุ้ย เอ เค เอ เค โน่ตัวตึงคนดู เอาว่าผมเก็บร้อยนัดไว้ก่อนนะ เผื่อมันได้ใช้นะครับ เอ เค โน่ตัวตึง โดดเข้าไปฮะ ชนประตูสักหน่อยเอ้ยไม่มีเลยของแถวนี้อะไรวะ <coughs> สวยครับพี่สวยครับพี่ ไปแล้วเราออกไปเลยนะท่านผู้ชมนะถึงเวลาละลุย ปั๊บเฮ้ยผมเห็นมีคนแถวนี้ แดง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  แถวนี้เลยแดงแดง โดดขึ้นไปเอาเอาเอากูจะกางร่มทำไมเฮ้ย เป็นไง นี่นี่อะดิอะดิล่วงเลยครับน้องอย่านะอย่านะ <laughs> อย่านะน้องเดี๋ยวร้องนะจ้าโอ้โห เอ เค เราติดกระสุนร้อยนัดอะโคตรโหดคนดู เอ เค จัดเต็มจัดหนัก เอ เค แบบตึงเปรี้ย โอ้ใช้แค่ เอ เค ผมว่าก็ work แล้วนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น snipe ก่อนนะครับสักปืนหนึ่ง อืมโอเค ไรเป็ดนี่หว่านี่ไรเป็ดนะเนี่ย <laughs> กูจะยิงเขาตายไหมเนี่ยพี่จะยิงเขาตายไหมคนดูรอดูกันครับ เฮ้ยมี signal เฮ้ย signal โอเคอยู่นะ signal signal โอเคสวยเฮ้ยมันมีคนขี่ฮออีกแล้ว อืม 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 เอาล่วงล่วงไหมน่ะเฮ้ย เอาดีเอาดี เอาดีเอาดี มีคนอยู่บนนั้น อือ พักกระสุนก่อน signal แต่งซะด้วยนะ ไปดิ ผมนึกว่ามันยังผมนึกว่ามันติดบั๊กอีกนะคนดูนะ ติดบั๊กแบบวิ่งไวไม่ได้ ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเอ้ยไอ้นั่นคนอีกแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้คนเดิมแน่นอนเลยคนดูที่มันยิงกับผมอะ สวยสวยสวย ตายตายตาย ระวังหลังดีๆเฮ้ยเอาอีกตัวหนึ่ง อือ ใส่กอก่อนเลยนะนาทีนี้คนดูผมว่ามันแปลกๆแล้วเดี๋ยวแม่งจะเริ่มมาตะลุมบอลกันแล้วแน่นอนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เกาะใส่เกาะ โอเค วางแผ่นก่อนเลย ยัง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 ไม่มีใครนะตรงนี้ ให้ผมไปเก็บแผ่นกลับมาคืนดีกว่านะ เก็บยังไงฮึ เก็บไม่ได้อีก ไปไปไปโอ้เราได้หน้ากากมาอยู่หน้ากากกันแก๊สนะมันมีราชาว่ะ เหลือสิบห้าคนสุดท้ายนะคนดูนะในวง เอาว่ะเอาว่ะตื่นเต้นตื่นเต้นคนดู มันไม่ได้เล่นแบบทีมนะแบบทีมมันช่วยกันได้นะครับไหนนี่มันไม่ใช่แบบทีมไงคนดูนะเป็นแบบ ยิงกับคนอื่นน่ะ ไก่จ้าเฮ้ยวงไปนู้น อันไหนถือไววิ่งไวกว่ากัน อันนี้นะน่าจะเป็นอันนี้แหละคนดู ไปไปไป เอ๊ะเหมือนจะเห็นคนนะมุมนั้นน่ะ โอ้ตก อ้าวเจอราชาว่ะคนดูต้องเป่าราชานะนี่อย่างงี้ เฮ้ยราชาวิ่งมาหาเราด้วยคนดู เอาดิเอาดิก็วัดกันไปเลยราชา เรียบร้อยครับราชาโดนแดก <laughs> โดนพี่โคกตัวตรึงยิง อย่าบอกนะเราเป็นราชาแทน นี่คืออะไร อ๋อใส่หมวกทองสินะแสดงว่าเราจะโดนตามล่าสินะถ้าเราใส่หมวกทองเนี่ย คนดู เองเตรียมตัวลิงรอเลยสไน อยู่ไหนกันหมดครับพี่รออยู่นะน้อง เอาวะเอาวะ ก็มาดีก็มาดี เฮ้ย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  เอาสไนกวาดดูก่อนนะถ้ามันแบบว่ามันเหมือนจะยิงได้มันก็จะมีเป้าขึ้นนะ เพราะว่าผมปรับยิงแบบอัตโนมัติไว้ เอาว่ะเอาว่ะตื่นเต้นอยู่นะคนดู บอกเลยรอเลยกระเทยบอก โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ในเวอร์ชัน สองจุดห้าจุดหนึ่ง นะท่านผู้ชมนะอัปเดตมาใหม่นะครับในวันที่ ยี่สิบสองเอ่อพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะท่านผู้ชมนะยังไงก็ไปโหลดกันมาได้นะครับแล้วก็อัปเดตกันได้นะท่านผู้ชมนะบน Play Store แล้วก็ iOS เลยนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้พี่โคกตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โคก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย